พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้า Channel นะครับผม ครับ มาเบิ่งเด็กน้อยครับ เด็กน้อยขี้ดื้อครับ หนุมานคลุกฝุ่นแล้วทีนี้ เอา เอา มึง มึง เอา แนวใดน้อ นอนเจียกนอนจิงแท้น้อพระเอกเอ้ย ดูนะครับ ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาครับวันนี้ครับ นี่ <laughs> อาบน้ำใหม่ๆ นะครับผมนี่ อากาศร้อนๆ อาบน้ำใหม่ๆ นะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ็ดหลุมพรางโตไว้เบิดสู่หลุมนี่หลุมหนึ่ง พุ้นก็หลุมหนึ่งครับ บ่สนะปิดครับ ไม่สนะ บ่สนะถมเลยครับ ถมแล้วก็โอ้ยมึง เอาลงเบิดครับมึง เป็นหลุมครับมึงเนี่ย นี่ ดูหลุมนะครับผม ปน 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 เอ๊ะ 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 ฮึบ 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 เอ๊ะ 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 ฮึบ เอา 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 มึง เอ๊ะ เอ๊ะ อุ้ย มักหม่องนี้ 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 ชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้ครับ หลังจากแม่หน่อยอาบน้ำให้ได้ครับ นี่ มึง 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 <laughs> เออ ไปยันต่อ ยันไปได้แล้วก็ได้ใจได้บัดนั้นนี่ เอา เอา ฮึบ ฮึบ ลุกบ่ได้ ลุกบ่ได้ เอา ฮึบ เอา ลุกได้บ่ เอา ฮึบ เอ้ย เอ้ย ลงขึ้น ลงขึ้น เอ้ย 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 โอ้ ได้เว้ย ได้ ได้ <laughs> นึกว่าแต่สิลุกบ่ได้ เอ้ย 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 ว่าสปาโคลนแล้วนี่ สปาโคลนแล้ว สปาโคลนแล้ว เอา เอา โกย เอา เฮ็ดหลุมเข้าไป โอ้ย หม่องจั่งซั้นบ่ไปเล่น หม่องมีน้ำ เพราะว่าอ่างเอาเข้าไม่ได้นะครับผม เพราะเรืออ่างเข้าไม่ได้ครับ ต้องเล่นอย่างนี้ครับผม เพราะว่าพ่อลือแขนบ่ดีครับ เอาอ่างเข้าบ่ทันได้ครับ ต้องให้เล่นจั่งซี้ครับ อุ้ย โอ้ ขาหลังเตะจะได้เนาะ เอา เอา เออ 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 เอา เออ สนุกใหญ่เลย สนุกเลยครับ เมื่อ เออ ผมขอสักวันนะพ่อใช่ไหม ขอสักวัน ขอสักวัน เออ เออ เอา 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 นั่น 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 ไประวังโดน ระวังโดน ระวังโดน <laughs> พุ้น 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 ไปแล้ว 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 เอ๊ะ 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 พุ้น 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 เอา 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 พุ้น เฮ้ย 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 เอา เออ เป็นหลุมเลยครับ บัดนี้ เดี๋ยวหม่องนี้ก็เป็นหลุมอีก ยิงยาวมาเลย ยาวๆ ฮึ ฮึ เปิดใส่กัน ฮึด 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 เอา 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 เอาเลย บัดนี้ ฮึบ เอาเลย ฮึบ เอาแล้ว ทีนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว เอากันแล้ว บัดนี้ <laughs> เริ่มเล่นแล้วครับ เริ่มเล่นแล้ว เอา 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 ฮึบ เอา ดูนะครับ เฮ้ย มึงครับ ชีวิตนี้นะ ช่างมีความสุขจริงๆ นะ แม่น้อยหน่ากับเพชรจ้านี่ ดูนะครับ เอา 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 ฮึบ ฮึบ เอา ชวนแม่เล่น ชวนแม่เล่น เอา เอา ฮึบ เอา ลูกอาบน้ำแล้ว ชวนแม่เล่นแล้ว บัดนี้ เอา เอา เอาเลย <laughs> ชวนแม่เล่นนะครับผม เสียงหยังนอตบตุบอันหนึ่ง แม่ก็อยากอาบน้ำครับ แต่ว่าไปอาบบ่ได้ครับ วาย เอา เอา ฮึบ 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 อ้าว เค้กตก เอา ปึ๊บ นั่น นั่น บัดทีนี้สะเลย บัดทีนี้สะเลย พุ้นนะ ไปล้วงเอาตัวบ่ทันตกพุ้นครับ มึง มึง มึงครับ เอ้ย เอา เอา ล้วงเข้าไป มึง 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 มึงมือน้อยเพิ่นครับ พุ้น มึงแน่ล้วงเข้าไป <laughs> ล้วงอีหยัง ล้วงอีหยัง <laughs> โอ้ย เนาะ จ้าเอ้ย ล้วงอย่างเดียวเลย จกอย่างเดียวเลย จกขนมบ่ลูก หึ จกขนมเค้กแม่น้อยหน่าบ่ ฮึบ ฮึบ เอา เอาแม่น้อยหน่า พาลูกเล่นก่อน พาลูกเล่นก่อนเร็ว อึบ เร็ว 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 พาลูกเล่นก่อนลูก อย่าเฮ็ดลูกแฮง คอยเล่น ฮึบ ฮึบ เอา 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 มึงความ เอา ไปหลอดออกมาช่องแคบครับ มึง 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 โอ้ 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 มึงทะลุเลย จากขาหน้า <laughs> ทะลุขาหลัง โอ้ย จ้าเอ้ย เนาะ มึง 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 ดูนะครับ แม่ๆ นะครับ โอ้ โอ้ ว้า สุดยอดเลย จากขาหน้าทะลุขาหลังเลย ฮึบ ฮึบ เอา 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 ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ นี่ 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 ดูนะครับ โอ้ย มีความสุขนะครับ ถือว่ามีความสุขมากนะครับ เล่นหยอกล้อกัน โอ้ย มัน ครับ ว่า มึง ฮึบ ไป คุณแม่นอนให้ผมขึ้นหน่อยครับ นอนให้ผมขึ้นหน่อย นอนให้ผมขึ้นขี่หน่อยครับ เอา แม่น้อยหน่านอนลงเร็วเร็ว นอนลงเร็วลูกเร็ว นอนลงเร็ว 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 นอน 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 ให้เพชรจ้าขึ้นหน่อยเร็ว เพชรจ้าอยากขี่แล้ว เอา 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 เออ นั่นละ นอนลง เอ้ วานอนสอนง่ายครับ วานอนสอนง่ายวันนี้ครับ รู้สึกผิดปกติครับ <laughs> รู้สึกว่าผิดปกติมากเลย วานอนสอนง่ายมาก อ้าว ทีนี้ เอา จ้าจะทำยังไงกับคุณแม่ทีนี้ เอา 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 ฮึบ ฮึบ อู้ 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 เอา เอา นี่ นี่ เอา ฮึบ ฮึบ โอ้ คุณแม่ผมขอขึ้นก่อนนะ ดูนะครับ อู้ย มีความสุขจังเลยครับ วันนี้มีความสุข มีความสุข ระวังเด้อ ระวังถืกตีนแม่เด้อลูกเอ้ย เข้าให้ถืกทาง เอา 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 แม่ก็กำลังม่วนคือกัน เอา เอา เออ ขึ้นดีๆ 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 เล่นดีๆ เล่นดีๆ ฮึบ ฮึบ เบ้ย เออ เอา เอา <laughs> ลอดให้มันถืกช่อง ลอดให้มันถืกช่อง ให้ถูกช่อง เออ เป็นจั่งใด <laughs> เล่นไปเล่นมา เมื่อยบ่ บ่เมื่อยนะ บ่ทันเมื่อย บ่ทันเมื่อย เป็นยังไง เป็นยังไง สนุกไหมครับ สนุกไหม ได้เล่นกับแม่วันนี้ สนุกเลย เอ้ย อ้าปาก สิกินน้ำบ่ เอ้ย ดูฟันครับ ดูฟัน ดูฟัน ฟันแข็งแรง ฟันแข็งแรง เออ มึง
ยอมกวนนี่ ลงไปแม่กินน้ำ เขาบ่กิน
ปึ้ม อ่ะ เอา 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 ทีนี้ทำยังไง ทำยังไง ทำยังไง มึงกวนแม่ กวน กวน จกเข้าไป จกเข้าไป แม่ทำอะไร พุ่น เข้าปากแม่แล้วพุ่น โอ้ย มันแข้วแม่น้อยหน่าไหม แข้วไหม หนาปึ๊กเลย อย่าให้ลงหลุมหลายเด้อ น้ำ อย่ากวนเขาเลยแม่ อุ้ย เล่นกันสมควรแล้ว พระเอกเอ้ย พระเอก ไป ไปล้างตัวออกไปลูก ไป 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 พุ่นเลย ไปหาแม่เลย ล้างตัวออกก่อน เช็ดเนื้อ ล้างเนื้อ ล้างตัวออก นั่น บอกไปล้างเนื้อ ล้างตัวออก แฮงก็ไปเกียกตื่มมาเท่านี้ เอา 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 พี่ พี่ เอา แม่ก็ล่อมาเท่านี้ เอา เอา เป็นบางจังหวะ <laughs> เวลาจังหนึ่งก็ โอ้ย ฮ้ายให้ลูกครับ เวลาจังซี่ก็เอากันแล้วครับ ดีกันคืนครับ บ่พอคาวครับ เดี๋ยวฮ้ายเดี๋ยวดีครับ อุ้ย เอ๊ะ ครับ โอ้ย เฮิบ เฮิบ เอา เดี๋ยวฮ้าย เดี๋ยว โอ้ย หยุด หยุด ขึ้นบ่ถึกจังหวะ เอา ยกขึ้น ดื้อ ถือ ดื้อ โอ้ย ดูนะครับ ดูความสุขของแม่กับลูกนะครับผม โอ้ย เฮิบ เฮิบ เอา เฮ็ดจั่งใดจ้าบัดนี้ เอา แม่ดิ้น เอา บ่ฮู้หม่องสิอยู่เลยบัดนี้ เอา เอา ขึ้นบ่เป็นเลยบัดนี้ เอาเลย ว้าย พุ่น ล้ม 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 หัวสักเขมิ้น พุ่น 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 เออ ของขากัน เฮ้ย ลุกบ่ได้ อึบ อึบ โอ้ นั่น ปากคาบขี้ดินเลย เห็นบ่ บอกว่าแล้ว เอา เอา ปากคาบขี้ดินเลย เอ๊ะ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม พ่อลือขอขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ ขอบคุณทุกๆ คะแนนครับ ที่มอบให้นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้า Channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ